มาทำอะไรที่นี่ เรามาทำอะไรที่นี่ ชาเขียวเย็น คาปูชิโน่เย็น นี่ <laughs> ลงมือกินได้ <laughs> กินได้แม่ <laughs> หวานบ่ ถ้าซิมเบิ่งดู เป็นตาแซ่บปะ แซ่บแซ่บ เด้อ กาแฟคาปูชิโน่ กินแล้วชื่นใจ แซ่บเนี่ย แซ่บแซ่บ พาคุณแม่มาอเมซอน มาแล้วลูกสาวอยากกินนำ เพิ่นคุยกับลูกสาว หม่องตั้งกล้องเพิ่น <laughs> หม่องตั้งกล้องแม่